พลอยที่ถูกค้นพบครั้งแรกในป่าบนภูเขา ในช่วงปี หนึ่งแปดสามศูนย์ มีการค้นพบพลอยในตระกูลโกเมนชนิดหนึ่งครับ ซึ่งมีสีส้ม ซึ่งสถานที่ค้นพบนั้นเป็นบริเวณเทือกเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าของประเทศเยอรมนี ซึ่งทำให้พลอยชนิดนี้ถูกตั้งชื่อตามบริเวณที่พบครับ นั่นก็คือคำว่า Spessart ที่แปลว่าเทือกเขาต่ำที่ปกคลุมไปด้วยป่า ในภาษาเยอรมันทำให้พลอยชนิดนี้ถูกตั้งชื่อว่าสเปซไทครับ ซึ่งเป็นพลอยที่อยู่ในตระกูลการ์เนตนั่นเองครับ ด้วยความที่พลอยชนิดนี้เป็นพลอยที่ซ่อนอยู่ในป่าบนภูเขาทำให้การขุดเจอในช่วงนั้นถือเป็นเรื่องยากมากๆครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็เริ่มมีการพบแหล่งที่ขุดเจอเพิ่มเติม ซึ่งก็มีอยู่หลายแหล่งเลยครับ อย่างเช่นแทนซาเนีย เคนยา ไนจีเรีย นามิเบีย โมซัมบิก ปากีสถาน อัฟกานิสถาน จีน บราซิล และสหรัฐอเมริกาครับ แต่ที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีสเปซไทสวยที่สุดนั่นก็คือสเปซไทจากไนจีเรียครับ โดยทั่วไปแล้วสเปซไทมีพลอยตั้งแต่สีส้มไปจนถึงน้ำตาลแดง และนอกจากชื่อสเปซไทกับสเปซทีนแล้ว ก็ยังมีชื่อเรียกอื่นๆอีกครับ อย่างเช่นแฟนตาการ์เนตซึ่งก็เรียกมาจากสีส้มของพลอยชนิดนี้ ที่มีความสดใสคล้ายสีของน้ำส้มแฟนตาซึ่งถือว่าเป็นสี top ของพลอยชนิดนี้เลยครับ หรือบ้างก็เรียกว่า Mandarin Garnet ก็จะหมายถึงสเปซไทที่มีสีส้มสดเหมือนสีของส้มแมนดารินนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนตาการ์เนตหรือแมนดารินการ์เนตก็มักจะใช้เรียกสเปซไทที่มีเฉดสีส้มสดไม่ติดน้ำตาล ซึ่งถือว่าเป็นเฉดสี top และเป็นเฉดสีที่ต้องการของตลาดนั่นเองครับ และนอกจากสเปซไทจะเป็นพลอยที่สีส้มสดสวยแล้ว อีกจุดเด่นของพลอยชนิดนี้เลยก็คือ ค่าดัชนีหักเหของแสงของพลอยชนิดนี้ค่อนข้างสูงครับ นั่นหมายความว่าพลอยจะกระจายแสงค่อนข้างดี นั่นทำให้พลอยมีประกายสวยนั่นเองครับ ถ้าเทียบประกายกับพลอยชนิดอื่นแล้วสเปซไทถือเป็นพลอยที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องประกาย ถ้าเทียบกับพลอยระดับสูงหลายชนิดครับ และยิ่งถ้าไปประดับร่วมกับเพชรก็สามารถสร้างความหรูหราให้กับจิวเวลรี่ได้อย่างดีเลยครับ ถึงแม้ว่าพลอยสเปซไทจะถือว่าเป็นพลอยที่ขุดค้นพบได้ไม่นาน แต่พลอยชนิดนี้ถือว่าเป็นพลอยในตระกูลโกเมนหรือว่าการ์เน็ตที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน และเกี่ยวข้องกับหลายอารยธรรมครับ อย่างเช่น มีความเชื่อว่าโกเมนเป็นเครื่องรางป้องกันภัยทำให้นักเดินทางและนักสำรวจในอดีตมักนิยมพกโกเมนติดตัว เพื่อเป็นเครื่องรางคุ้มครองจากภัยอันตรายครับ หรืออย่างในยุคกลาง มีความเชื่อว่าโกเมนสามารถป้องกันฝันร้าย และสามารถรักษาโรคเกี่ยวกับตับได้ครับ ในอารยธรรมกรีกโบราณ ก็มีความเชื่อว่าโกเมนสามารถป้องกันเด็กจากการจมน้ำหรือให้ผู้ที่สวมใส่สามารถรอดพ้นจากพิษต่างๆได้ครับ ในอียิปต์โบราณโกเมนถือเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิต และโกเมนก็ยังถูกใช้บูชาอีกด้วยครับ หรือถ้าในปัจจุบันโกเมนเป็นพลอยประจำเดือนเกิดเดือนมกราคม โดยในทางโหราศาสตร์มีความเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับราศีกุมครับ นี่ก็เป็นความเชื่อเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงพลอยสีส้มที่สวยและมีมูลค่าแล้วพลอยสเปซไทถือเป็นอันดับต้นๆในบรรดาพลอยสีส้มทั้งหมดเลยครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ